กระต่ายมือปราบทะเลทรายในจีน ผมว่าคิดไม่ถึงว่ากระต่ายเนี่ยมันจะไปปราบทะเลทรายได้ไง จีนเขามีวิธี พอทรายมันขยายมันพัดเข้ามาพัดเข้ามาไอ้ดินที่เคยเพาะปลูกได้ พอโดนทรายกลืนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทะเลทราย กระต่ายพันธุ์นี้เนี่ยทรหดอดทนสามารถอยู่ในทะเลทรายได้ทนทายาทไม่น่าเชื่อนะฮะมันแพร่พันธุ์เร็วกว่ากระต่ายพันธุ์ปกติถึง 25 เท่าขี้กระต่าย Rex Rabbit เนี่ยสารอาหารที่พืชต้องการมีครบเลยครับขี้กระต่ายออกมาเยอะๆๆเนี่ยมันก็ทำให้ดินฟื้นสภาพเขามีการประเมินกันว่าพื้นที่ 2.5 ไร่เนี่ยกระต่ายสามารถผลิตปุ๋ยได้ 5 ตัน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องนานาสาระเรื่องจีนกันนิดนึงนะฮะหลังจาก พูดแต่เรื่องการเมืองมานานแล้ววันนี้เราก็จะมาคุยหัวข้อ เรื่องของการพัฒนา ในประเทศจีนบ้างก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศต้อนรับปีใหม่ทางรายการ ดีบีซัวเถาและผมขออวยพรให้ผู้ฟังรายการทุกท่าน ประสบความสุขความสำเร็จในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดหัวข้อเรื่องกระต่ายมือปราบทะเลทรายในจีนมันเป็นเรื่องที่ว่าแปลกประหลาดแล้วก็สนุกนะฮะคนทั่วไปเนี่ยผมว่าคิดไม่ถึงว่ากระต่ายเนี่ยมันจะไปปราบทะเลทรายได้ไงจีนเขามีวิธี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งเหลือเชื่อสนุกแล้วก็น่าติดตามถึงวิธีการเนี่ยว่าเขาคิดได้ยังไงเอากระต่ายมาปราบทะเลทรายนะครับคนอื่นคิดไม่ถึงผมจะเล่าให้ท่านฟังละกันตามผมมาครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องนี้กันนะฮะ ในประเทศจีนทางตอนเหนืออย่างที่ท่านทราบอยู่มันก็จะเป็นทะเลทรายโกบีนะฮะ บริเวณทางตอนเหนือปักกิ่งอะไรขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นเขตที่เขาเรียกว่าเขตทุ่งหญ้ามองโกเลียต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่มันก็จะเป็น ที่ราบลุ่มเป็นทุ่งหญ้าอย่างเงี้ย สมัยก่อนเนี่ยคนที่อยู่นอกด่านนอกกำแพงเมืองจีนน่ะชนกลุ่มน้อยอื่นๆพวกมองโกพวกเซียนเป นะฮะเปฉีพวกซงหนูชนกลุ่มน้อยพวกนี้เป็นขี่ม้า นะฮะล่าสัตว์แล้วก็เลี้ยงปศุสัตว์ มูฟที่ไปเรื่อยๆเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงม้าพอกินหญ้าตรงนี้หมดก็ย้ายที่ กินหญ้าตรงนี้หมดย้ายที่อยู่ก็อยู่ในกระโจมเคลื่อนไปเรื่อยๆทีนี้ไอการวิถีชีวิตแบบนี้มันก็คล้ายๆกับทำไร่เลื่อนลอยบ้านเราอะ เผาป่าปลูกไร่เสร็จปุ๊บก็ย้ายถิ่นย้ายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนมันน้อยมันก็ไม่มีปัญหานะฮะ ระบบนิเวศเนี่ยมันก็ยังพอที่จะฟื้นคืนกลับได้แต่พอคนมันเยอะนะฮะปศุสัตว์เยอะหญ้ามันโตไม่ทัน มันตายดินเนี่ยมันฟื้นตัวไม่ทันมันก็ พอนานๆเข้าเนี่ยมันก็กลายเป็นทะเลทรายทะเลทรายมันก็กว้างขวางใหญ่โตขยายขึ้นมา มันก็มีตั้งหลายแห่งในทะเลทรายทางภาคเหนือของประเทศจีน ทีเนี้ยพอทะเลทรายขยายตัวมันก็ก่อเกิดปัญหานะฮะมันก็จะกินพื้นที่ลงใต้ลงใต้ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆพอทรายมันขยายมันพัดเข้ามาพัดเข้ามาไอ้ดินที่เคยเพาะปลูกได้ป่าที่เคยมีเนี่ยพอโดนทรายกลืนเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ทะเลทรายนะฮะหญ้าก็ขึ้นไม่ได้ต้นไม้ก็ขึ้นไม่ได้แล้วที่หนักหนาสาหัสเนี่ยก็คือพายุนะครับมันจะมีพายุทะเลทรายนะครับอย่างเมืองปักกิ่งเมืองเทียนจินอะไรเงี้ยโอ้โหพอหน้าพายุทะเลทรายนี่คุณเอ้ยเจอปัญหา พัดเข้ามาในเมืองเนี่ยเสียหายต่อเศรษฐกิจนะครับมากมายมหาศาลก่อให้เกิดปัญหามลพิษมลภาวะอะไรต่างๆ เขาก็เลยเกิดโครงการขึ้นมาหลายโครงการนะครับ ทีนี้อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการที่ผมจะมาเล่าให้ท่านฟังเป็นโครงการที่เขาเอากระต่ายมาปราบทะเลทรายท่านฟังถูกต้องแล้วครับกระต่ายปราบทะเลทรายเขาทำยังไงลองมาฟังกันดู ที่เมืองจีนเนี่ยทะเลทรายทางตอนเหนือมันมีทะเลทราย ที่ใหญ่เป็นอันดับ7ของประเทศนะครับ 18,600 ตารางกิโลเมตร ใหญ่มากนะครับ ชื่อทะเลทรายแห่งนี้ชื่อคู่ปู้ฉีอยู่ในเขตมองโกเลียในมองโกเลียเนี่ยตอนนี้เขาแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือมองโกเลียในอยู่ภายใต้การปกครองของจีนกับมองโกเลียนอกซึ่งเป็นประเทศมองโกเลียการเปลี่ยนทะเลทรายคูปู้ฉีเนี่ยให้เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ย มันแปลกอยู่ตรงที่ว่ามันไม่ใช่โครงการริเริ่มจากรัฐบาลมันเป็นโครงการริเริ่มจากคนหนึ่งคนนะฮะซึ่งทำจนประสบความสำเร็จตอนหลังเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยถึงเข้ามาสนับสนุนคนคนนี้เนี่ยอดีตเขาเป็นครูประชาบาลครับ ยากจนอยู่ในเขตมองโกเลียในชื่อ หวังเหวินเป่า อาจารย์หวังเหวินเป่าเนี่ยก็เป็นครูสอนโรงเรียนมัธยมนะฮะตอนหลังเนี่ยแกก็ไปสร้างโรงงานเล็กๆผลิตเกลือขึ้นมานะฮะ แต่ว่าแกอยู่ในเขตทะเลทรายตรงนี้อยู่ในเขตมองโกเลียในเนี่ย ทุกปีเนี่ยมันก็จะมีพายุทราย ฝุ่นแดงมาเลยแล้วก็แกทำให้แกเกิดปัญหา ในการหายใจแล้วก็เป็นโรคแต่แกก็ไม่คิดจะย้ายหนีแกคิดว่าแกเกิดที่นี่ตายที่นี่แกจะขอต่อสู้กับทะเลทราย วันหนึ่งแกก็พูดขึ้นมาว่าถ้าแกหยุดทะเลทรายไม่ได้ แกจะให้ทะเลทรายจ่ายค่าเช่า ทีนี้คุณครูหวังเหวินปิงเนี่ย ให้ทะเลทรายจ่ายค่าเช่ายังไงนะฮะอย่างที่บอกเนี่ยคุณครูหวังเนี่ยตอนหลังเนี่ยแกมาเปิดอุตสาหกรรมโรงงานผลิตเกลือเล็กๆ แกก็จ้างรถบูลโดเซอร์รถดันนะแคทเตอร์พิลล่าแล้วก็คนงานนะฮะแกเริ่มจากการที่ว่าเอารถดันเนี่ยรถบูลโดเซอร์เนี่ย ดันทรายให้ราบให้เรียบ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 เป็นแผ่นเรียบแล้วก็ ทรายที่ดันไปเนี่ยก็สร้างเป็นเนิน ดินเนินดินนี่เป็นอะไรฮะเป็นกำแพงฮะเขาเรียกว่า windbreak windbreak นี่มีลักษณะที่ว่า มันเป็นกำแพง ทรายขึ้นมาอย่างนี้พอพายุทรายเข้ามา ปั๊บ มาชนดินเนี่ยมาชนกำแพงทรายเนี่ยมันไปข้างหน้าไม่ได้เนี่ย แล้วลมข้างหลังมันก็อัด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 มาเรื่อยๆมันลงล่างก็ไม่ได้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้มันก็ขึ้นบนฮะมันก็ดันขึ้นบนเพราะฉะนั้นพายุที่มันมาจากข้างบนเนี่ยมันก็จะเจอกับกำแพงลมต้านเพราะฉะนั้นพายุทรายที่ใหญ่ๆเนี่ยมันดันมาเนี่ยมันก็จะอ่อนแรงกลายเป็นลูกเล็กพอตอนหลังเนี่ย แกไปค้นพบว่า มีกระต่ายอยู่พันหนึ่งเป็นกระต่ายพันธุ์ฝรั่งเศสชื่อ Rex Rabbit นะครับ กระต่ายพันธุ์นี้ มีความทนทายาทมีคุณสมบัติพิเศษ คือ 1 นะฮะ ขนกระต่าย Rex Rabbit เนี่ย อ่อนนุ่มสวยงามมีมูลค่าสูงมากแล้วทำไมรู้ไหมฮะ ดูแลง่าย คุณไม่ต้องไปหวีไปแปรงไปบำรุงขนอะไรมันเลยสามารถใช้ขนได้แล้วราคาสูงมากเพราะสวยงามอ่อนนุ่ม มีมูลค่าทางเศรษฐกิจแหละ1 2นะฮะ เลี้ยงง่ายกระต่ายพันธุ์นี้เนี่ยทรหดอดทน สามารถอยู่ในทะเลทรายได้ทนทายาทอย่างที่เราทราบทะเลทรายเนี่ยภูมิอากาศเนี่ยกลางวันร้อนจัดนะฮะกลางคืนหนาวจัดบางทีหน้าหนาวเนี่ยอุณหภูมิลดไปถึง-20 องศาไอ้กระต่ายพวกนี้เนี่ยมันขุดรูอยู่ได้มันทนสภาพร้อนจัดหนาวจัดได้ แล้วกินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่าย แล้ว คุณสมบัติข้อที่3เนี่ย โอ้โหกระต่ายพวกนี้เนี่ย ไม่น่าเชื่อนะฮะเทียบกับกระต่ายพันธุ์ปกติเนี่ยมันแพร่พันธุ์เร็วกว่ากระต่ายพันธุ์ปกติถึง25เท่า นะฮะ อย่างที่เราทราบเนี่ย กระต่ายเนี่ย แพร่พันธุ์เร็ว นะฮะออกลูกออกหลานเต็มเลย และกระต่ายพันธุ์ Rex Rabbit เนี่ยผมจะบอกให้นะ มันแพร่พันธุ์เร็วกว่ากระต่ายธรรมดาถึง25เท่าโอ้โหเพราะฉะนั้นคุณสมบัติครบหมดเลยนะฮะขนมันเนี่ยมีมูลค่าสูงมากขายได้ถึงตัวหนึ่งประมาณ30เหรียญ US ดอลลาร์นะครับเนื้อกระต่าย เอามาทำเป็นอาหาร อย่างที่เราทราบในเขตทะเลทรายเนี่ยเพาะปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ผล การเลี้ยงสัตว์อะไรก็น้อย แต่พอมันมีกระต่ายตรงนี้เนื้อกระต่ายเอามาทำเป็นอาหารให้คนได้อีกนะ เสร็จปุ๊บคนจีนเนี่ยใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ เครื่องในเอามาทำเป็นยาจีนอีกฮะโอ้โหแบบใช้แบบครบวงจรเลยไม่เหลืออะไรที่มันเป็นเศษซากเอามาทิ้งเลยฮะทุกอย่างในตัวกระต่ายนี่ใช้ได้หมดแล้วที่มีค่าที่สุดคืออะไรรู้ไหมการ พลิกฟื้นทะเลทรายให้กลับมาเป็นที่ดินดำน้ำชุ่มเนี่ย คือถูกต้องครับมูลกระต่ายฮะหรือเอาพูดแบบชาวบ้านก็คือขี้กระต่ายนั่นเอง ขี้กระต่าย Rex Rabbit เนี่ยสารอาหารที่พืชต้องการมีครบเลยครับ NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรเงี้ยมันคือปุ๋ย แล้วมันเป็นปุ๋ยออร์แกนิกด้วยนะฮะพอ ขี้กระต่ายออกมาเยอะๆๆเนี่ย มันก็ทำให้ดินฟื้นสภาพ ดินฟื้นสภาพเนี่ย เขามีการประเมินกันว่าพื้นที่1เอเคอร์เนี่ยที่เลี้ยงกระต่ายเนี่ย1เอเคอร์นี่มันก็จะประมาณ 2.5 ไร่นะฮะพื้นที่ 2.5 ไร่เนี่ยกระต่ายสามารถพันธุ์ Rex Rabbit เนี่ยนะ มันผลิตปุ๋ยได้ 5 ตัน นะฮะผลิตปุ๋ย 5 ตันต่อพื้นที่1เอเคอร์นะครับสามารถเปลี่ยนพื้นที่1เอเคอร์เนี่ยให้จากทะเลทรายให้เป็นที่ดินดำน้ำชุ่มภายใน 3-5 ปีนะครับ ทีนี้เอากระต่ายมาเลี้ยงละ อยู่ๆ คุณจะเอากระต่ายไปปล่อยทะเลทรายให้มันขุดรูให้มันหากินเศษดินเศษหญ้ามันก็ลำบากอะนะเขาก็เลยต้องมีตัวช่วยฮะ เหมือนทหารรบกันนะ ทหารบกใช่ไหมฮะทหารราบเนี่ยจะบุกไปข้างหน้ามันก็ต้องมีรถถัง มีปืนใหญ่ยิงสนับสนุนทำลายฐานข้าศึกก่อนนะฐานราบรถถังลุยฐานราบตามเสร็จปุ๊บมีเครื่องบินทิ้งระเบิด อันนี้ก็เหมือนกันฮะการต่อสู้กับทะเลทรายที่เป็นศัตรูเนี่ยเอาอาศัยกระต่ายอย่างเดียวซึ่งเป็นทหารราบ ไม่ได้นะฮะมันต้องมีทหารปืนใหญ่นะฮะมันต้องมีทัพฟ้าทัพอากาศสนับสนุน ถึงแม้กระต่ายพันธุ์ Rex Rabbit เนี่ยนะผมจะบอกให้ อัตราการรอดชีวิตนะ กินเฉพาะเศษฟางเศษหญ้าเนี่ยนะแล้วก็มีน้ำให้กินนิดหน่อยเนี่ยมันยังรอดถึง 96% เนี่ยคิดดูแล้วมัน breeding เนี่ยมันโอ้โหมากกว่าพันธุ์อื่นเนี่ยมากมายมหาศาลนะครับตรงเนี้ยมันก็อยู่ได้แหละแต่ว่าการที่จะพลิกทะเลทรายเป็น ผืนดินดำน้ำชุ่มอาจจะไม่เร็วอาจารย์หวังเหวินเป่าเนี่ยต้องเรียกครูหวังเหวินเป่าเนี่ยแกก็เลยมีตัวช่วยขึ้นมานะครับอย่างที่ผมบอกอะสมัยแกทำไอ้โรงงานเกลือเนี่ย แกทำเป็น windbreak นะฮะสร้างเป็นกำแพงทรายเพื่อเวลาลมทะเลทรายเนี่ยปะทะพัดมามันก็จะได้ปะทะมันก็จะลดความแรงลงแต่ตอนนี้แกเกิดไอเดียใหม่ตอนนี้มีกระต่ายเลยใช่ไหมแกปลูกต้นหลิวฮะหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก willow tree นะฮะหลิวพันธุ์นี้เป็นหลิวพันธุ์ทะเลทรายซึ่งมีความทนทายาท ไม่แพ้ไอกระต่าย Rex Rabbit นี่เหมือนกันนะฮะต้นหลิวพันธุ์เนี่ย คุณเชื่อไหมจากวิวัฒนาการที่มันจะต้องอยู่รอดในถิ่นที่ทุรกันดารเนี่ยมันสามารถหยั่งรากลึกไปถึง300 เมตรครับรากมันเนี่ยยาวได้ถึง300 เมตรเพื่อจะลงไปชอนชัยลงไปหา แหล่งน้ำบาดาลใต้ดินเนี่ยเพราะว่าในเขตทะเลทรายเนี่ยแหล่งน้ำบาดาลใต้ดินมันอยู่ลึกใช่ไหมน้ำพื้นผิวน้ำเนี่ยน้ำบาดาลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตื้นอย่างที่ดินดำน้ำชุ่มมันจะอยู่ลึกลงไป ไอ้พวกนี้รากมันก็จะช้อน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 พอลงไปถึงชั้นน้ำเนี่ยมันก็จะเติบโตได้ด้วยตัวมันเองแล้วมันโตเร็ว นะฮะแล้วต้นหลิวเนี่ยมันลักษณะลำต้นสูงนะฮะพอปลูกเรียงเป็นแถวแล้วมันจะกลายเป็นกำแพงเลยพอเป็นกำแพงปุ๊บ มันก็ทำหน้าที่หลักๆ2หน้าที่ก็คือ1เป็น windbreak นะฮะแนวปะทะพายุทะเลทรายมานี่เจอกำแพงต้นหลิวละ ปะทะไว้ 2นะฮะกันทะเลทรายขยายตัวทะเลทรายขยายตัวเข้ามาเข้ามาเข้ามากินพื้นที่เข้ามาเจอแนวต้นหลิวปะทะไว้อีกใช่ไหมฮะ การขยายตัวมันก็ขยายไม่ได้ลดลงนะฮะลดความเร็วในการขยายตัวลงนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็เปิดปลูกเสริมแนวเสริมแนวไปด้วย จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย มีต้นหลิวถึงกี่ต้นท่านรู้ไหมฮะที่เขาปลูกมาเนี่ยซึ่งไม่ใช่อาจารย์หวังเหวินเป่าคนเดียวนะตอนหลังรัฐบาลจีนเขาก็มาช่วยปัจจุบันมีถึง300 ล้านต้นนะเขาปลูกเป็นกำแพงเมืองจีนต้นหลิวเลย สมัยก่อนกำแพงเมืองจีนเนี่ย เขาเอาไว้กันชนเผ่านอกด่านบุกเมืองจีนแต่ว่ากำแพงเมืองจีนต้นหลิวเนี่ยเอาไว้กันทะเลทราย สามารถกันลมได้ 90% โอ้โหพายุทะเลทรายนี่หายไป 90% นี่คุณดูคิดดูว่าคุณภาพชีวิตคนจะดีขึ้นขนาดไหนนะฮะพอพายุทะเลทรายมาเนี่ยข้าวของเสียหายนะฮะคนก็ทำงานไม่ได้แล้วต้องหลบนะมันเป็นหายนะทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับและสามารถการขยายตัวของทะเลทรายได้ถึง15ล้านตันต่อปีพอมีกำแพงกันตรงนี้กระต่ายก็ ทำงานไปแล้วต้นหลิวเนี่ยหน่ออ่อนมันเนี่ยมันก็เป็น อาหารกระต่ายพอกระต่ายกินหน่อต้นหลิว นะฮะมันก็ถ่ายมูลออกมาเป็น NPK เป็นปุ๋ยธรรมชาติเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับพืชมันก็เจริญต้นหลิวมันก็เจริญดินเนี่ย ก็กลายเป็นดินที่มีคุณสมบัติ ที่ว่าจะสามารถเพาะปลูกได้ละ เท่านั้นยังไม่พอ มีตัวช่วยอีกหนึ่งตัว คืออะไรรู้ไหมครับ เขาทำโซล่าฟาร์มครับโรงงานผลิตไฟฟ้าจากโซล่า นะครับตอนนี้รัฐบาลลงมาช่วยเต็มที่แล้ว ชื่อโรงพยาบาลจุนหมา solar plant จุนหมา solar plant เนี่ยมี แผงโซล่าทั้งโครงการเนี่ย 196,000 แผงสามารถผลิตไฟได้ 2,300 ล้านกิโลวัตต์อาวนะฮะสามารถเลี้ยงครัวเรือนในบริเวณนั้นเนี่ยส่งไฟไปขายเลี้ยงครัวเรือนได้ 400,000 ครัวเรือน นะครับเป็นปริมาณมหาศาลนะครับพอมันมีโซล่าเป็นแผงเนี่ยแล้วโซล่าเนี่ยนะ เขาวางไม่ใช่วางแบบเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหมดเลยนะเขาวางแบบมีศิลปะ เขา วางเป็นรูปม้ากำลังควบกำลังวิ่งถ้ามองจากบนอากาศจะเห็นเป็นรูปเหมือนม้ากำลังวิ่งเขาถึงได้ตั้งชื่อว่าจุนหมา Solar Plant เป็นศิลปะตรงนี้คำว่าหมานี่ก็คือม้านั่นเองม้าทะยาน โรงผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ม้าทะยานปรากฏว่าพอมีแสงโซล่าเนี่ยมันมีผลตามมาครับนอกจากผลิตไฟขายมันสร้างร่มเงาพอสร้างร่มเงาเนี่ยพื้นที่ที่เคยร้อนจัดเนี่ยมันเกิดมีร่ม แล้วกระต่ายกินแล้วก็ถ่ายมูลออกมาเป็นปุ๋ยพอมีร่มเงาเสร็จปุ๊บมีปุ๋ยเสร็จปุ๊บแล้วโซลาร์เซลล์เนี่ยนะ ตั้งอยู่กลางแจ้งเนี่ยพอฝุ่นจับอะไรจับเนี่ยศักยภาพ ประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้ามันก็ลดลง ถูกไหมฮะเขาก็เอาน้ำคนงานก็ต้องเอาน้ำคอยไปพ่นไปล้างทำความสะอาดน้ำมันก็ตกลงมาข้างล่าง โอ้โหทีนี้ครบเลยกระต่ายขี้ออกมาเป็นปุ๋ย NPK น้ำมี ร่มเงามีเกิดอะไรขึ้นใต้แผงโซลาร์เซลล์ท่านทราบไหมฮะท่านก็คงจะนึกออกหญ้าขึ้นพวกผลหมากรากไม้ผลิตภัณฑ์ไอ้พวกหญ้า ต้นไม้ต่างๆอะไรเริ่มขึ้นใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้ว โอ้มันกลายเป็นระบบนิเวศแล้ว แล้วกระต่ายเนี่ย พอ มีระบบนิเวศอยู่ในสภาพดีนะจากที่มันเคยเป็นทะเลทรายนะ กระต่ายมันยิ่งขยายพันธุ์ ออกมาอีกมหาศาลสร้างรายได้ เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับเขาคำนวณจากปี 2010 ถึง 2020 เนี่ยในมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมทั้งระบบเนี่ยถ้าถึง 10,000 ล้าน US ดอลลาร์ก็คือประมาณ 10,000 ก็ประมาณ 350,000 ล้านถ้าคิดตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันก็อาจจะไม่ถึงประมาณ 320,000 30,000 ล้านอะไรประมาณนี้ช่วยยกระดับ ครัวเรือนนะฮะ 10,000 ครัวเรือนให้พ้นจากความยากจน อย่างที่ท่านทราบดีเนี่ยครัวเรือนในเขตทะเลทรายเนี่ยมันจะไปทำอะไรไปประกอบอาชีพอะไรอ่ะใช่ไหมฮะคนก็ไม่อยากไปอยู่ไอ้ชาวบ้านพวกนี้ก็ปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆปลูกเยอะก็ไม่ได้เขตทะเลทรายอ่ะก็ต้องปลูกพืชนิดๆหน่อยๆพอกินใช่ไหมฮะแล้วก็น้ำก็ไม่มีจะเลี้ยงปศุสัตว์อะไรมันขยายอะไรไม่ได้เลยอ่ะแต่พอตอนนี้สภาพแวดล้อมมันทำการเกษตรได้แล้ว มันผลิตไฟฟ้าขายได้ มันมีอุตสาหกรรมแปรรูปเนื้อกระต่าย มันมีอุตสาหกรรมแปรรูปขนกระต่าย Rex Rabbit ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะ จากโครงการแบบนี้ในประเทศจีนเนี่ย ก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์จากขนกระต่ายที่มาทำเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มกลายเป็นว่าตอนนี้ตลาด Rex Rabbit ที่ขนของ Rex Rabbit ที่เมืองจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดจีนคุมตลาดนี้อยู่ นี่ไม่น่าเชื่อเกิดจากการความต้องการในการแก้ปัญหาทะเลทรายนะฮะทีนี้นอกจากพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยท่านทราบไหมปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้น นกเริ่มมาแล้วฮะ พอนกมานกเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อย แปลกใจเท่าไหร่นะเพราะอะไรรู้ไหมนกมันบินไกลบินสูงมันไปได้มันเห็นเอ๊ะตรงนี้ร่มรื่นมา แต่สัตว์อื่นๆเนี่ยที่มันห่างอยู่ห่างจากทะเลทรายเนี่ยธรรมดามันก็จะไม่เฉียดใกล้มาแถวนี้ถูกไหมฮะกลายเป็นว่า เขาไม่ได้เอาไปปล่อยนะมันมาเองได้ไงไม่รู้มันมีหมาจิ้งจอกมีกวางมีสัตว์ป่าในธรรมชาติเนี่ยเริ่มปรากฏตัวเข้ามาอยู่ในระบบนิเวศตรงนี้ก็แสดงว่าโอ้โหระบบนิเวศมันเริ่มสมบูรณ์ละสัตว์ต่างๆเริ่มกลับเข้ามาอาศัยละจากทะเลทรายความหลากหลายทางชีวภาพก็เพิ่มขึ้น พืชที่ใช้ในการเกษตรนะฮะที่ใช้รับประทานผลไม้ต่างๆตอนนี้ปลูกได้ละระบบนิเวศกลับมาละสัตว์กลับมาละ แล้วอะไรอีกรู้ไหมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย พอพื้นดินมันชื้นเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นเนี่ย พอพระอาทิตย์ส่องในตอนเช้าตอนกลางวันแดดออก ดินที่มันกักเก็บความชื้นเนี่ยมันก็กลายเป็นไอลอยขึ้นสู่อากาศนะครับขึ้นไอเศษหินดินทรายเศษฝุ่นเนี่ยรวมตัวกันลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นมันก็จะกลายเป็นเมฆ พอลอยขึ้นถึงระดับหนึ่งเนี่ยน้ำมันอิ่มตัวมันก็จะตกมาเป็นฝนกลายเป็นว่า ทะเลทรายคู่ปู้ฉีเนี่ยที่เคยฝนตกเนี่ย ปีหนึ่งประมาณครั้งสองครั้งตอนนี้ฝนเริ่มมาเยอะละฤดูกาลเริ่มกลับมาละเนื่องจากคุณมีต้นไม้เยอะต้นไม้กักเก็บความชื้น ตรงนี้เนี่ยโอ้โห ผมว่าเป็นโครงการที่ไม่รู้เขาคิดได้ยังไงเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันเกิดอุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมา ตอนนี้กลายเป็น อุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วครับเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วครับ ใครอยากไปเที่ยวเมืองจีน ไปเที่ยว ทะเลทรายคู่ปู้ฉีไปเล่น sandboard เหมือน surfboard อะ surfboard ก็เล่นในน้ำถ้าสโนว์บอร์ดเขาก็ไปเล่นที่เป็นหิมะแต่หิมะเนี่ยมันเล่นได้เฉพาะหน้าหนาวหิมะลงแต่ sandboard เนี่ยเล่นได้ทั้งปีคุณก็ขึ้นไปบนเนินทรายแล้วก็ทิ้งบอร์ดลงมาก็นั่งแล้วก็ลงมาฟืดอย่างนี้แล้วก็ขี่อูฐชมทะเลทราย มันกลายเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เสร็จปุ๊บมาปั๊บพักโรงแรม เอาอยู่แบบกระโจมมองโกไหมดื่มนมแพะชิมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เนื้อกระต่ายแปรรูป ทานเนื้อกระต่ายเมนูเนื้อกระต่ายเสร็จมีแพ็คเป็นถุง บรรจุสูญญากาศกระต่ายตากแห้งอะไรเนื้อเค็มอะไรเงี้ยทำได้หมด นมจากแพะทอฟฟี่ผลิตภัณฑ์อะไรโยเกิร์ตอะไรต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ เนื้อกระต่ายตรงนี้ก็ export ไปขายชาวบ้านก็มีรายได้นะฮะ stream live ขายของสดผลิตภัณฑ์จากทะเลทรายคู่ผู้ฉีพอรายได้มันดีคนก็อพยพกลับมา ถูกไหมฮะประชากรก็ขยายเพิ่มขึ้นจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย ในปี 2011 เนี่ย UN ประกาศเลยให้ โมเดลของคู่ปู้ฉีทะเลทรายตรงนี้ ให้เป็นโมเดลของสหประชาชาติ แล้วเขาไปทดลอง เอาโมเดลนี้ไปทำที่สเปนนะครับที่เมือง อันดูลุเซียนะครับที่สเปนนะครับซึ่งมีปัญหา พื้นดินแห้งแล้งเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ต่อมาเนี่ยมีการทำลายธรรมชาตินะฮะตัดต้นไม้อะไรต่างๆมันก็แห้งแล้งพอแห้งแล้งอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่มีความชื้น พอมันไม่มีความชื้นฝนก็ไม่ตกนะฮะปรากฏว่าระดับฝนเนี่ยฝนตกเนี่ยลดลงถึง 40% เขาเอาโมเดลเนี่ยไปใช้ที่สเปนแล้ว เป็นสหประชาชาติเอาไปใช้ เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากเนี่ยอาจารย์หวังเหวินเป่าเนี่ยนะฮะที่ทำแล้วก็รัฐบาลเข้ามาช่วยหนุนสุดท้ายมันเป็นโมเดลนานาชาติซึ่งเป็นการปราบทะเลทรายโดยมนุษย์ฝีมือมนุษย์นะครับ แล้วก็ การที่ใช้กระต่ายเนี่ยปราบทะเลทรายเนี่ยคุณอย่าลืมนะฮะ ฟังแค่นี้อย่าคิดว่าเอ้ยเอากระต่ายมาปราบทะเลทรายได้ก็เอาโมเดลนี้ไปใช้มั่วๆเอากระต่ายไปปล่อยอะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะ เพราะมันเคยมีเคสที่ออสเตรเลียในสมัยที่ออสเตรเลียเป็นอาณานิคมอังกฤษ ผู้ตั้งรกรากชาวอาณานิคมเนี่ยเขาเอากระต่ายไปปล่อย สมัยก่อนเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยไม่มีกระต่าย นะครับเพราะมันเป็นเกาะเนาะมันมีจิงโจ้จิงโจ้ที่อื่นก็ไม่มีมีเฉพาะออสเตรเลียนิวซีแลนด์ เอากระต่ายไปปล่อยให้มันออกลูกออกหลานเอาไว้ทำไมฮะ24ตัวเท่านั้นเองเพื่อที่จะไปเขาเรียกว่า gaming เอาไว้ล่ากระต่ายปล่อยไปเดี๋ยวพอออกลูกออกหลานเดี๋ยวก็มาล่ากระต่ายกันยิงกระต่ายเป็นเกม แล้วมันยิงหมดไหมครับ ไม่หมดแล้วกระต่ายมันแพร่พันธุ์เร็วขนาดไหนอะ สุดท้ายจากกระต่าย24ตัวตอนนี้เป็นพันล้านแล้วครับ สร้างปัญหาระบบนิเวศให้ออสเตรเลียอย่างมหาศาล นะครับ ปีปีหนึ่งเนี่ย ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของออสเตรเลียเนี่ยถูกกระต่ายป่าพวกนี้เนี่ยซึ่งจากเริ่มต้นมีแค่ 24 ตัวเนี่ยทำลายเสียหายขนานับนะครับเขายังพยายามจะกำจัดเนี่ยก็ยังทำไม่ได้นี่คือสาเหตุที่บอกว่าการนำไปใช้เนี่ยมันต้องไปใช้อย่างถูกต้องด้วยกรณีของโมเดลคู่ปู้ฉีเนี่ยเขานำไปใช้แบบเขาใช้เลี้ยงในระบบปิด เขาไม่ได้ไปถึงก็ปล่อยมั่วซั่วให้มันไป หากินเองเขาอยู่ในอาณาบริเวณใช่ไหมฮะ แล้วข้อได้เปรียบของคู่ปู้ฉีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในการควบคุมกระต่ายก็คือมันเป็นทะเลทรายเขากักบริเวณให้มันอยู่ในนี้เขามีน้ำมีอาหารให้ ในช่วงเริ่มต้น ที่มันยังไม่มีกำแพงต้นหลิวที่มันยังไม่มีโซลาร์เซลล์แล้วมีมาลดน้ำเขากักบริเวณให้มันอยู่เขาให้ น้ำให้อาหารมันก็อยู่ได้ พออยู่ได้พอมีเกิดระบบนิเวศมีร่มไม้ใบหญ้ากระต่ายมันก็อยู่ในนั้นถ้ามันหนีออกจากบริเวณนั้นมันไม่มีอะไรมันหนีไปมันก็เจอทะเลทรายถูกไหมมันก็ไม่อยากออก มันก็จะอยู่ในนี้อยู่ในบริเวณนี้มันก็ควบคุมได้นะฮะอันเนี้ยมันถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาโมเดลนี้ไปใช้เนี่ย ต้องใช้ให้ถูกต้อง และทำให้ได้ครบวงจรนะครับเหมือนอย่างกรณีเนี้ยไอ้กระต่ายเนี่ยเขาบอกเอ้ยเห็นจีนทำได้เอากระต่ายไปปล่อยมั้งไม่ใช่คุณต้องทำให้ถูกแล้วต้องทำให้ครบแล้วมันจะเกิดผลเนี่ยไอ้โมเดลการเกษตรเนี่ยบ้านเราเนี่ยเอามาดัดแปลงใช้ได้ นะครับเราไม่จำเป็น ที่จะไปต่อสู้กับทะเลทรายเพราะบ้านเราไม่มีทะเลทรายแต่ปัญหาของบ้านเราเนี่ยคือความยากจนเกษตรกรเราดัดแปลงโมเดลอย่างเงี้ยเอามาใช้กับบ้านเราเนี่ย ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็เอาเรื่องเกร็ดต่างๆเรื่องน่ารู้นะฮะด้านอื่นๆของจีนมาเล่าให้ฟังบ้างในโอกาสวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้เพื่อเป็นการผ่อนคลายบรรยากาศคลายเครียดจากเรื่องการเมืองที่มัน เราเครียดมาตลอดทั้งปีแล้วนะฮะเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยวันนี้ก็ขอคุยเรื่องเบาๆบ้างนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน